มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นความก้าวหน้านะครับ มีเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการสัตวแพทย์ของไทยเมื่อคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนสามารถผ่าตัดนิ่วในช้างสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกและยังสามารถผ่าตัดภาวะลำไส้ใหญ่อุดตันในม้าสำเร็จเป็นครั้งแรกของไทยติดตามกับคุณสุภโชคโอภาสกุลครับ
ก้อนนิ่วขนาดเล็กใหญ่เหล่านี้ถูกผ่าตัดและทยอยนำออกมาจากท่อทางเดินปัสสาวะของช้างพังคำมูลหลังมีอาการเจ็บปวดบวมอักเสบมานานนี่เป็นภารกิจสำคัญของวงการสัตวแพทย์ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนสามารถผ่าตัดแก้ไขภาวะนิ่วในช้างสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก เมื่อ 5 ปีก่อนพังคำมูลถูกเลี้ยงไว้ใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเริ่มสังเกตเห็นอาการบวมใต้ทวารหนักขนาดประมาณ 30 เซนติเมตรซึ่งตอนนั้นถูกมองว่ายังไม่น่าห่วงและก็เป็นช่วงที่ควานช้างเปลี่ยนที่ทำมาหากินมาอยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพอดี ปรากฏว่าอาการบวมทวีความรุนแรงมากขึ้นประกอบกับพังคำมูลปัสสาวะกระปิดกระปอยมีภาวะซึมเศร้ากินอาหารน้อยลงและไม่ยอมล้มตัวลงนอนเหมือนปกติทั่วไปสุดท้ายเจ้าของช้างตัดสินใจนำส่งโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ทีมสัตวแพทย์จึงเริ่มตรวจด้วยการส่องกล้องเอนโดสโคปและอัลตราซาวด์กระทั่งทราบว่าเป็นภาวะนิ่วอุดตันในทางเดินปัสสาวะจึงลงมือผ่าตัด แต่สิ่งที่พบคือก้อนนิ่วมีจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนดังนั้นการผ่าตัดต้องใช้ความระมัดระวังมากที่สุดโดยปกติจะไม่มีใครกล้าดำเนินการเพราะหากผิดพลาดไปถูกเส้นเลือดอาจทำให้ช้างได้รับอันตรายได้ ในที่สุดด้วยความชำนาญของสัตวแพทย์ก็สามารถผ่านิ่วออกมาได้มากถึง 162 ก้อนขนาดตั้งแต่ 2 เซนติเมตรไปจนถึง 10 เซนติเมตรหรือขนาดเท่าลูกแอปเปิลน้ำหนักรวมกว่า 8 กิโลกรัมซึ่งยังไม่นับก้อนเล็กๆขนาดเท่าเม็ดทรายที่มีอีกเป็นจำนวนมากและทุกวันนี้พังคำมูลก็มีสุขภาพแข็งแรงและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง
คือไม่มีใครเคยทำไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ มันทั้งโลกนี้นะครับ ผมก็ทำเรื่องนี้มานานเป็น10 ปีนะครับ แล้วผมก็สืบค้นเอกสารทั้งหมดอะไม่มีใครเคยเจอหนึ่งก็คือมันไม่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่าสองก็คือตายแล้วเราไม่รู้หรือเปล่า นะครับเขาไปเจอในช้างแอฟริกาครั้งหนึ่งแต่เป็นก้อนเล็กๆ2ก้อน แต่ตอนเจอในช้างตายแล้วนะครับ แต่เนี่ยคือเป็นครั้งแรกจริงๆ
ประเด็นสำคัญคือเมื่อเราหาสาเหตุได้เจอเนี่ยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องนำไปคือมหาลัยคงไม่มีหน้าที่จะไปตรวจสอบอะไรอย่างนั้นเพราะว่ารัฐบาล หรือหน่วยงานไหนที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะไปตรวจสอบ การนำช้างมา ใช้ในเชิงท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องไปดูสภาพความเป็นอยู่คือเราสามารถนำเข้ามาใช้งานได้แต่ต้องให้เขาอยู่ในสภาพที่ดี
สำหรับสาเหตุของการเกิดนิ่วคาดว่าการเลี้ยงใกล้แหล่งน้ำตกที่เกาะพะงันและการกินทางมะพร้าวเป็นอาหารหลักแทนกล้วยหรืออ้อยเป็นเหตุให้เกิดการสะสมของแคลเซียมออกซาเลตจนกลายเป็นนิ่วอุดตัน นอกจากพังคำมูลแล้วนะครับยังมีช้างอีกหลายเชือกทั่วประเทศครับที่อยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วงหากต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมเดียวกันหรือใกล้เคียงกันดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปสอดส่องดูแลครับก่อนที่ปัญหาจะมาถึง นอกจากการผ่าตัดนิ่วในช้างสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกแล้วคณะสัตวแพทยศาสตร์ยังสามารถทำศัลยกรรมตัดต่อลำไส้เพื่อแก้ไขภาวะลำไส้ใหญ่อุดตันในม้าพันธุ์ผสมพื้นเมืองสำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอีกด้วย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมถ่ายทอดความรู้เพื่อให้เกิดการต่อยอดที่จะเป็นประโยชน์ต่อการจัดการสุขภาพสัตว์ในพื้นที่ต่างๆต่อไป สุภโชคโอภาสคุณข่าวสามมิติรายงาน